วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมปาตุ๊กตากัน พี่เกดกับน้องก้าวจะเล่นเกมปาตุ๊กตาอ้าววันนี้เรามีตุ๊กตา หมี ตุ๊กตาคิตตี้ ตุ๊กตาหมีนกฮูก ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาฮิปโป
ไปใหญ่บ้าป่า
สุนัขจิ้งจอกตุ๊กตาหมี อ่า อันนี้คือลูกบอลของเรา อ่าพี่เกด
ตอนนี้
พี่เกดเริ่มคนแรกครับ พี่เกดมาก่อน อ่าพี่เกดมาก่อน อ่านี่นี่ลูกบอล ปาให้โดนตุ๊กตานะครับ ให้ล้มเลย อ่าไหนล้มเลย
ตัวนี้ ตัวนี้
ครับ เอาเอามาตั้งไว้นี่ก่อน
นี่
อ่า น้องน้องเกดต่อเลย อ่าน้องเกดต่อลูก เดี๋ยวน้องจะได้โยนมั่ง อ่ะตัวนั้นโยนแล้วไงลูก ล้มไปแล้วไง เอาออกเลย ตัวไหนล้มเอาออกเลย ใช่ อ่ะโยนลูกบอลเอาลูกบอลไปโยน
ตัวได้เลยคือเสียตา
ลูกบอลไป อ่าน้องเกดโยนเลย ให้ล้มนะ อ่าล้มแล้วเอาออกเลยสองตัว
เย้
โอเค อ้าวอาวี่ก็ล้มครับ เอาอาวี่ออกด้วย
เย
อ้าว วางไว้ตรงนู้นก่อนเดี๋ยวน้องได้โยนมั่ง
้
อ่าลูกบอลอยู่ไหน อ้าว
ใหม่
โอเค <laughs> ล้มไปอีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องใช้แรงเยอะ อ้าว ล้มแล้ว อ่าเหลืออีกสองตัว
โนตา
น้องก้าวอย่าโยนมาครับ อ้าว น้องเกด อ่า ตัวนั้นท่าทางจะไม่ล้มนะ เพราะมันมีสี่ขา อ่า พอ โอเค เรียบร้อย
แต่ถ้าอาเจว
ตัวนั้นน่าจะไม่ล้มเนาะ โอเค น้องก้าวจะเล่นไหมครับ น้องก้าวจะโยนไหม ไม่ลง โอเค โอเค คลิปนี้ก็หนุกหนานแค่นี้ โอเคนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเกดน้องก้าวด้วยนะครับ
กดติกดติกดติ
บ๊ายบาย
กดติดตามชมด้วยนะจ๊ะเจ๊จะไปไหนนะคะ
ครับเดี๋ยวจะได้ลงคลิปใหม่อีกนะ โอเค
เย้
บ๊ายบาย